สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ วันนี้ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ว่าพลังงานของคุณและเขานะคะ ตอนนี้นะคะ สื่อถึงกันอย่างไรนะคะ ไอวี่เป็น ผู้ส่งสารนะคะ จากไพ่นะคะถึงคุณนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะคะ ถ้าไพ่ออกมาดีไม่ดีนะคะ อย่ามาคิดแล้วก็มาใส่ใจนะคะ เป็นแนวทางนะคะ และเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ ความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาทำงานหนักนะคะ เขาต้องแบกภาระหน้าที่การงานที่หนักมากเลยนะคะ เขาอยากให้คุณรู้ ว่าเขาทำงานหนัก อาจจะเป็นเรื่องของลูกน้องหรือว่าเจ้านายนะคะ ที่ จุกจิกจู้จี้กวนใจนะคะ เครียดทำให้เขาเครียดแล้วก็กดดันนะคะ ความรู้สึกของเขา เขาก็อยากจะวิ่งเข้ามาหาคุณเลย อยากจะวิ่งมาบอก อยากจะมอบความรักอะไรให้คุณ แต่ในบางครั้งเขาก็ยังนึกว่า คุณเนี่ย ไปเบรกเขาหรือเปล่า ไปบอกเขาว่าเคยไปพูดอะไรกับเขาไหมบอกว่า เคยไปตัดจบอะไรไหม คือแบบประมาณว่า ไม่อยากให้เขาเข้ามาแบบรอก่อนนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งชัดเจนเลยนะคะ รอก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขาอยากชัดเจนกับคุณไหม เขาก็อยากชัดเจนเนาะ เขานั่ง รอคอยนะคะ คุณนะคะ ในส่วนของตัวคุณ คุณก็เงียบ ต่างคนต่างเงียบอะความสัมพันธ์เนี้ยมันเงียบ คือไม่อยากบอกกันนะคะ มีอะไรก็ไม่คุยกันนะ เหมือนตอนนี้คุณหยุดนิ่งทั้งคู่หรือเปล่าคะ ต่างฝ่ายต่างทำงานหาเงินนะ แล้วก็ ไม่ไลน์ไม่อ่าน เม้นไม่ตอบไลน์ไม่อ่าน อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ กำลังมองว่าคุณหรือเปล่าคะที่บล็อกเขาหรือว่า ต่างฝ่ายต่างบล็อกกันหรือเงียบหายกันไป แต่ถามว่าเขาอยากชัดเจนกับคุณไหม เขาก็อยากจะชัดเจน อยากจะมอบความรักความรู้สึกดีๆให้คุณ แต่มันมีความรู้สึกว่าไพ่บอกว่าคุณส่องกันอยู่ต่างคนต่างส่องกัน แต่วิมองว่าเขาอะส่องคุณอยู่ห่างๆเนาะ เขาอาจจะเครียดเรื่องครอบครัวเรื่องการงานนะคะ เขาอาจจะคิดว่า เราเนี่ยควรที่จะมาเปิดใจกันไหมเปิดใจคุยกันมีอะไรเปิดใจคุยกันเพื่อความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะได้ดีนะคะแต่ว่าวิมองว่ามีคนคนหนึ่งนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะหรือว่าทั้งสองฝ่ายอาจจะขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อที่จะ ให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เติบโตและดีขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าคุณและเขาได้เจอกัน เขาจะมอบของขวัญให้คุณเนาะ หรือไม่ก็ ถ้าไม่ได้เจอ ก็อาจจะส่งของขวัญมาให้อาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ อาจจะเป็นอะไร เขาอยากจะมอบความรักอะความสัมพันธ์ให้คุณนะ มอบสิ่งดีๆนะคะเพราะว่าคุณสองคนนะมัน มี chemistry ที่ตรงกันคือ มีอะไรที่ตรงกันหลายๆอย่างอะปรับจูนเข้ากันได้คือเห็นปุ๊บเจอปุ๊บเจอปั๊บแล้วก็ชอบกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเร็วมากมันเร็วที่จะชอบกันชอบกันเร็วมากเลยอะไรเงี้ย ก็ เขาเครียดนะเขาเครียด เขาอยากจะ เขามองไปอะ มองไปหาคุณไกลๆอะเหมือนความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือน อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ อยู่ทางโซนน้ำหรือเปล่าคะ อะไรที่เกี่ยวกับน้ำบ้านคุณอาจจะอยู่ติดน้ำทะเลหรือเปล่าคะส่วนเขานี่น่าจะอยู่บนภูเขาหรือเปล่า หรือต่างชาติต่างภาษานะคะ เขาตอนนี้ก็ทำงานอยู่โปรเจกต์ใหญ่นะคะ ก็หนักนะทำงานหนัก หนักอยู่เนาะเหนื่อยหนักตอนนี้ความรักความสัมพันธ์เขาก็เฝ้ามองอยู่ ทำไมจะไม่อยากมาอยากมาอยากเจออยากมามอบสิ่งดีๆให้ กามเทพก็พร้อมที่จะยิงแล้วแต่ว่ายังไม่ยิงตอนนี้นะทุกคน โอ้ ไพ่ออกมาดีนะไอวี่ว่าไพ่ออกมาดีแต่ว่าแค่ตอนนี้เขายังทำงานอยู่ก็คืออาจจะไม่ได้ติดต่อกันเนาะต่างฝ่ายต่างทำงานแล้วก็เฝ้ามองกันและกันอยู่ตลอดเวลาคุณก็มองเขาเขาก็มองคุณ มันเป็นอะไรที่ส่องมองกันอยู่นะ แต่ถามว่า ถ้าได้เจอกันน่ะเขาจะมามอบความรักให้คุณคืออาจจะมาแบบเปิดใจเลยอะบางทีบางคนอาจจะมาเปิดใจคุยกันว่าเอ้ย เราเป็นอะไรกันเนาะเรามาคุยกันซิว่าทำไมบางครั้งเราถึงไม่คุยกันเลยอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงแหละคิดถึงก็อยากจะบอกว่า คุณก็คิดถึงเขาไม่น้อยเลยเขาก็ คิดถึงคุณต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ไม่บอกกันนะมัวแต่นิ่งเงียบกันอยู่นะคุณก็เงียบเขาก็เงียบแต่ว่าส่องกัน ส่องกันถ้าเกิดมีสื่อโซเชียลอะไรก็ส่อง คุณลองลงเฟซลงไลน์ลง IG Instagram อะไรเขาก็ส่อง อันเนี้ยมันอาจจะเป็นรักออนไลน์เดทออนไลน์อะไรก็ได้ถ้าเกิดจะเจอกันก็ มันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันน่ะคือสองคนนี้คือยัง ทั้งคุณและเขาอะ คือไม่พูดความจริงต่อกันแต่มีความรู้สึกว่า รักกันชอบกัน รักกันชอบกันแน่แท้อะไรอย่างนี้ โอเคนะคะวีก็ขอให้คนที่มาดูคลิปนี้นะคะมีความสุขมากๆนะคะเป็นพลังงานที่ดีนะคะมีอะไรก็ ขอพรเนาะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะ แล้วก็ขอให้สมหวังในความรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ ในคลิปแรนดอมถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะกด ไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ